พริกป่นลงเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทินจะมา ทำกับข้าว วันนี้แม่ทินจะต้มแซ่บกกลิ้นวัวนะคะ ก็จะมีกกลิ้นวัวค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมผักชีลาว ไม่ใช่หอมเปรย์สิ หอมเปรย์แล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะ ที่อยู่หลังบ้าน เกลือ ผงปรุงรส แล้วก็ ผงชูรสนิดนึง น้ำปลา แล้วก็ข้าวคั่วและพริกป่นนะคะ แม่ทินจะทำเป็นพริกป่นนะคะ เดี๋ยวเรามาต้ม กกลิ้นก่อนนะคะ น้ำเดือดเราก็ หอมแดง ใบมะกรูด ตะไคร้ลงนิดหน่อยนะคะ เกลือรสดีผงชูรสนะคะ ตามด้วย กกลิ้น ต้มแซ่บ พอกกลิ้นเปื่อย แล้วก็ ใส่ข้าวคั่วลงเลยนะคะ น้ำปลานะคะ แค่นี้ก็เสร็จนะคะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยนะคะ พริกป่นลงเลยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ต้มแซ่บ ถ้าคนไหนอยากกินรสขมก็ใส่บีขมลงได้นะคะ เดี๋ยวแม่ทินก็ใส่บีขมลงค่ะ เพราะที่บ้านชอบกินขมนะคะ เป็นอันเสร็จนะคะ ต้มแซ่บกกลิ้นวัวนะคะ เป็นคนเวียดนามก็จริง แต่เป็นแต่แม่เป็นคนที่ชอบกินแบบอีสานที่สุดเลยค่ะ ชอบกินแบบลาวๆต้มแซ่บ อ่อมเอิบแม่ชอบมากที่สุด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ทินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ มากินแซ่บ กกลิ้นกับแม่ด้วยกันนะคะ